ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาสุ่มเครื่องรางรุกกี้กันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็วันนี้มันไม่ได้มีอีเวนต์อะไรพิเศษนะ ก็จะมาสุ่มเครื่องรางรุกกี้ให้ดูแล้วกันนะ ก็รับไปครับเล่นให้ครบทั้งหมดเลยนะ ก็เราก็จะได้รับเนี่ยมา ปิดเลยครับแต่ผมก็จะเอาเป็น เครื่องรางเอ้ยไม่ใช่รหัสนี้เนี่ยมันเป็นรหัสของ เนี่ยครับชาชานะชาชาเนี่ยครับแต่ว่าผมจะยังไม่เอามาติดตั้งนะ ผมจะเอาไว้หลอก ระบบ <laughs> เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะสุ่มได้อะไรนะเดี๋ยวรอสักครู่ครับสำหรับคนสมัครใหม่ผมว่าต้องการเครื่องรางแบบเร่งด่วนอยู่แล้วนะ ผมก็หาได้แค่นี้แหละครับ นอกจากเติมนะ ก็รุกกี้นี่แหละครับ หาได้จากรุกกี้เลยมาเลื่อนก่อนครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเอ้ยนี่ไงกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมเห็นอยู่เมื่อกี้เอามันเลื่อนหายไปไหนแล้วสักครู่ครับสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยนะ กล่องสุ่ม super rookie item S นะครับ ไป เปิดเลย โอ้โหได้อีโวมันวอจริงๆผมอยากได้เครื่องรางนะ ผมไม่ได้อยากเป็นตัวละครครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องให้เลือกนะครับ กล่องแบบเลือกนะ ก็จะเลือกเลย มันจะมีแบมมิน่ามีเดทมีเจวอแต่ผมจะไม่เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นคือพอดีชาชามันสามารถติดอะไรวะ ติดกุหลาบได้นะผมเรียกกุหลาบแล้วกันเมล็ดต้องสาบอะ <laughs> เรียกยากเนาะเนี่ยผมจะเลือกเป็นอุปกรณ์เขียนแบบแล้วกันนะ ผมยังไม่มีครับ ผมเลือกแล้ว ความสามารถเสริมแย่งชิงมาเบิล15โอเค นะสักครู่ครับสักครู่ครับเพื่อนๆ สักครู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมรับไปหมดแล้วเหรอ มันมีอีกกล่องหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี้เป็นอันนี้สุ่มเพชรครับ 2,000 ผมว่าผมได้ 2,000 อ๋อนี่ไงกล่องหนึ่งโอ้โหเราข้ามไปนะเพื่อน ไหนล่ะไหนล่ะเอ้าเฮ้ย ลึกลับอะไรเนี่ยจะเลื่อนหายไปเพื่อ โอ้เสียเวลาครับเสียเวลาครับเพื่อน เดี๋ยว3 2 1ขออย่าเป็นตัวละครขอเป็นจี้เครื่องรางหน่อย โอ้โหจะเอามาเพื่อโอ้โคตรเกลือครับขนาดรุกกี้นะเลเวล22นะครับยังเกลือ คิดเอาให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันอีก ID หนึ่งนะคือ ID นั้นผมสุ่มไปแล้วแหละแต่ว่าผมลืมไงผมลืมอัดให้เพื่อนๆดูผมก็ จะไปสุ่มอันที่เหลือให้ดูครับครับมาต่อกันอีก ID หนึ่งนะครับอันนี้เป็น ID ที่2นะ ก็จะเป็น ID ของนารินะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะโชว์หน่อยแล้วกันนะเลื่อนก่อนเลื่อนก่อนครับเนี่ยครับนารินะอันนี้นารินะ เรารับกันเลยครับเพื่อน เนี่ยโอ้ย เนี่ยครับรับเลยนะ ปัง โอ้โหไม่ต้องสืบนะถ้าเราได้อันนี้มาใบหนึ่งเราก็จะได้มาเพิ่มอีกอันหนึ่งจะลองดู โอ้เอามาเพื่ออะไรเนี้ย ID ก่อนที่ผมจะเรียน ID ผมก็มีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ นั่นแหละเอ้ยเครื่องรางแบบเลือกผมเลือกไปแล้วนี่หว่า ใช่ไหมผมเลือกไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นนาริกันดูดีกว่านะ ติดตั้งไปเลยครับ เนี่ยครับติดตั้ง ไปเลย เครื่องรางอะไรเนี่ยไม่รู้โอ้โหเยอะแยะ ก็จีต้องสาบมาจีต้องสาบ ผมมีเครื่องรางแค่นี้แหละ ติดตั้งไปเลยแล้วกัน เนี่ยนะ ก็อันนี้อะไรวะ รับมาเบิ้ล50นี้ดูด โอ้โห ไม่มีอันดีๆบ้างเหรอ อันนี้อะไรสต็อป โอเค แค่นี้แล้วกันนะ มาครับตามมีตามเกิดเดี๋ยวเราไปเล่นกัน สักตาหนึ่ง วันนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรให้สุ่มเลยครับ จะได้อยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่น
ขอให้ได้ที่สอง ได้อยู่แล้วครับ คิวมันก็จะถ้าเราทอยเต๋าใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม เนี่ยทุกโอกาสการทอยเต๋าของฉัน
2
เชิญนกฮูกนะ
เสี่ยงดวง
ก็เมื่อตกเลนมาร์คเปิดโอลิมปิก
11
นี่แหละ skill มัน auto ครับมันเป็น skill auto
พิเศษ
นี่ผมน่าจะสุ่มได้ผู้เล่นหรือ bot วะเนี่ย ทำไมเขาไม่มีตำนานเล่นวะ อะ
Double 4
โอ้เขาหว่านเมล็ดพันธุ์ต้องสาบได้ด้วยนะ นะครับ นกฮูกไปแล้วนะนกฮูกไปแล้วนะ แล้วก็เชิญมาปั้งตรงนี้
เจ๋งอะ
แล้วก็โดนเมล็ดพันธุ์ต้องสาบเรา เรียบร้อยครับ อาลีมันเล่นง่ายจังเลยวะ เพื่อนๆว่าไหม ถ้าเราได้เดินทีหลังนะแต่ถ้าเราเดินก่อนแล้วก็ แย่อยู่เหมือนกันครับ
Double 2
ไปนกฮูกไปอีกแล้วนกฮูกออกแล้ว ปั้งมาย้ายมา ปั้งอ้าวมาตรงนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
ก็คือจะไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรานะ ทอยอีกครับทอยอีก
11ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวยึดเมืองก่อน ปั๊มเงินให้เขาก่อนนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
กลัวเขาล้มละลาย
ไม่นะ
คือต่อ
เมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไปไม่ไปหรอก ก็จะไม่ไปแล้วนะไปก็ได้วะ มาเพื่อนนกฮูกมาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปตกเมือง เนี่ยเรียบร้อยครับ
สุดยอด
โหดมากเมล็ดพันธุ์ต้องสาบ ประมาณนี้เลยเพื่อน
8
ปั้งเขายังไม่ยอมอีกนะ <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆประมาณนี้เลยครับมันโหดนะ
ยอดนักลงทุน
แล้วเจอกันใหม่อีเวนต์หน้าไม่ใช่อีเวนต์หน้าเลยถ้ามีอะไรให้เล่นก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกครับเพื่อนๆตอนนี้เล่น Roblox ไปก่อนนะ